สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะมาสวนนะคะวันนี้มาสวน วันนี้ไม่ได้เข้าป่าเมื่อเช้าทำความสะอาดอ่าบลูเบอรี่แล้วก็เอาไปส่งลูกค้า ตอนนี้อยู่สวนค่ะ บรรยากาศก็จะครึ้มๆหน่อยตอนนี้ หกโมงเย็นนะคะวันนี้รู้สึกว่าฝนจะตก เขาบอกจะตกทั้งวันแต่ก็เห็นตกตอนเช้าแป๊บเดียว มาเก็บผลผลิตค่ะไม่ได้เข้าสวนมาเป็นอาทิตย์แล้วนะนี่เพราะว่าฝนตกติดต่อกันด้วยแล้วก็ป้าเนยก็เข้าป่าด้วยวันไหนที่อากาศดีนะคะ ก็เลยไม่ได้มาสวนดูค่ะ ป้าเนยก็เก็บผลผลิต นี่เก็บคู่กระเทียมกระเทียมอันนี้จะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ แต่หอมใหญ่นี่ทำพันธุ์ไม่ได้นะคะอันนี้เก็บไว้กินเดี๋ยวไป ผึ่งให้แห้งเอาผึ่งในร่มนะคะ ก็มีอะไรด้วยนี่มีถั่ว ถั่วสีม่วงนะคะเต็มเลยกำลังมีฝักมีลูกเต็มไปหมดเลย แล้วก็มี ลมแรงนะคะ มีผักแพรวผักแพรวก็งามๆแล้วก็มีผัก เบี้ยใหญ่ที่ป้าเนยชอบแล้วก็ยอดฟักทองค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บ อะไรเนี่ยจะไปเปิดตรงนี้ให้เพื่อนๆดูค่ะเนี่ยเปิดไอ้ที่ผ้าคลุมเนี่ยเพราะว่าป้าเนย คลุมไว้สัก อาทิตย์กว่าๆแล้วยังไม่ได้เปิดเลยค่ะ เปิดดูซิว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรขึ้นอะไรเหลือบ้าง จะให้ดูนะคะว่าป้าเนยเปิดผ้าออกมาแล้วมีอะไรบ้างเปิดผ้าคลุมออกมา ผักปังงามงามค่ะ ผักปังอันนี้เป็นพันธุ์ของที่ฟินนะคะ ของไทยมีไหมของไทย ของไทยไม่โตให้เลยเนาะนี่ ของไทยไม่ค่อยโตค่ะของฟินโตกว่าคงจะเป็นเพราะว่าเขา เขาผสมอะไรเขาเรียกอะไร เอ่อไอ้นี่สายพันธุ์มาแล้วเขาเรียกอะไรนะ พัฒนาสายพันธุ์นี่ โอ้นี่กอหนึ่ง ผักปังต้นเดียวก็มี หลายยอดเลยค่ะ สองสี่หกยอดโอ้ยงามค่ะงาม ผักชีลาวก็โอเคนะคะเนี่ย หญ้าก็โอเคค่ะหญ้าก็เยอะมาก <laughs> คลุมผ้าไปประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะ ที่ไม่ได้เปิด พริก พริกก็ติดลูกอยู่นะเนี่ย แต่ว่าจะแก่ให้ได้กินหรือเปล่าเนาะ ยอดงามงามนะ คิดถึงแม่เลยอ่ะแม่เคยเอา ยอดพริกมา เขาเรียกขั่วบ้านเราโคราชเอามาขั่วมาขั่ว ขั่วใส่อะไรนะ ใส่กบ <laughs> แม่เคยทำให้กินสมัยอยู่บ้านเกิดนะ อันนี้ฟักทอง ฮอกไกโดลูกนิดหนึ่งไม่รู้มันจะโตกว่านี้ไหมเนี่ย อืมตะไคร้ ตะไคร้ก็ติดอยู่แต่ว่าไม่รู้จะโตไหมนะ เออ เดี๋ยวต้องหาเวลา หาเวลามาทำความสะอาดเขาสักหน่อยดูหญ้าเต็ม หญ้าเพียบเลยแต่ตอนนี้เก็บยอดฟักไอเก็บยอดอะไรนะคะ เก็บยอดผักปังสักหน่อย โอเคค่ะ ลมก็แรงแรงนะคะ เก็บผักปังสักหน่อยค่ะดู เธอจะงามอะไรปานนั้นโอ้ เดี๋ยวป้าเนยให้ดู เขาแตกเขาแตก ไม่ต้องเอาพันธุ์มาจากเมืองไทยให้ยากหรอกนี่ เพราะว่าพันธุ์ที่เขาผสมขึ้นมาหรือว่าเขาพัฒนาพันธุ์ให้เหมาะกับอากาศที่นี่นะคะ ดูเธองามงาม แล้วไอ้พันธุ์สีขาวที่เอามาจากเมืองไทยไม่โตค่ะไม่โตเท่าที่ควรนะคะ เก็บเก็บเก็บค่ะเก็บ เอาไปแกง หรือเอาไป ทำอะไรกินดีคะเนี่ย เด็กๆก็กินไม่เป็นกับป้าซะด้วยนะคะ อันนี้ยาวไปแล้วเนี่ย อันนี้ขึ้นยาวยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะผักปังเนี่ย แต่ว่าอากาศเขาจะเป็นยังไง เขายังจะ อุ่นให้ผักปังโตได้ไหม ไปโชว์ไปโชว์ดู ดูยอดอวบๆนะคะ กินยังไงหมดกินยังไงหมด โอ้ ใครนะปลูกผักได้งามขนาดนี้ <laughs> เออ ชมตัวเอง ใครนะปลูกผักได้งามขนาดนี้ดูค่ะ โอเคค่ะ เก็บก่อนนะคะ ดูมันงามจริงๆค่ะ เมนูอะไรดีเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป เข้าป่าทำเมนูอะไรดีคะ ผักปังเมนูอะไรดีเอ่ย นี่ก็คะน้าค่ะได้มาจากมุมนู้น เอ่อ ผักปังจะเป็นเมนูอะไรดี เอาไปแกงน่าจะอร่อยนะคะ แกงใส่ปลาย่างเนาะ แล้วก็ ผักแพรว วางตากแดดเหี่ยวหมดละ ผักเบี้ยใหญ่ ยอดฟักทองเนี่ยไปทำอะไรคะเนี่ย โอ้กินยังไงหมดเนี่ย กินยังไงหมดล่ะคะเนี่ย โอเคลมก็แรงแรงกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เอาตะโก ไปกัน ยายอยู่ตรงโน้นยายอยู่ตรงโน้นยายอยู่ตรงโน้น